เมียฝรั่งส่งเงินกลับบ้านเป็นแสนๆเวลาตัวเองลำบากอยู่เมืองนอก ครอบครัวทางเมืองไทยช่วยอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะเมื่อนี้มาจวดจวดเรื่องหัวข้อนี่ให้ฟังพี่น้องจ๋าค่ะ ซึ่งมาดามหลายๆท่านอยู่ในต่างประเทศนี่กะ ก็สิบ่แตกต่างจากยายลินพ่อปันใดดอกค่ะสำหรับผู้ที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนอ่าบ่ว่าสิอ่า มาในรูปแบบใดก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะค่ะ ทุกคนส่งเงินกลับบ้านเบิดนะคะ มีหน่อยนักหน่อยนาที่สิบ่ส่งถ้าบ่ส่งเพิ่นก็มีเหตุและผลอัน สมควรของเพิ่นที่เพิ่นบ่ส่งนะคะ ดังนั้นแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่ส่งเงินกลับบ้านเบิดพี่น้องสิส่งหน่อยส่งหลายสิเป็นจังใดแต่ที่แน่ๆเมียฝรั่งแทบจะทุกคนสร้างรากฐานให้ครอบครัว อย่างแน่นหนาถาวรนะคะบ่ว่าสิเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินหรือว่าโคกหนองนาซิตี้เออเฮ็ดเลี้ยงโคกหนองนงหนองนาเอาไว้ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้เต้า ได้ทำมาหากินได้อยู่ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเมื่อทั้งหน้าบ่ได้มีเมียฝรั่งคอย support แล้วบุคคลเหล่านั้น ครอบครัวเหล่านั้นนั่นๆจะต้องอยู่รอดให้ได้ กับสิ่งที่เมียฝรั่งหลายๆท่านได้สร้างได้แปลงไว้ให้เพื่อเป็นรากฐานอันมั่นคงของครอบครัวนะคะค่ะเอาส่งเงินอยู่ปั๊มปั๊มพี่น้องผู้นั้นก็ส่งผู้นี้ก็ส่งเนาะค่ะเนาะค่ะ กะสิลุงป้าอาวอาอ้ายน้องสุผู้สุคนเพิ่นก็มีพี่มีน้องเนาะค่ะเนาะค่ะ เอ้ยคำเอ้ยคำแพงเออ ซื้อควายให้อ้ายเลี้ยงนะล่ะเออจกสาให้เอี้ยเลี้ยงปลาแน่น้องอืมเมียฝรั่งมีเงินจัดให้จัดไปพี่น้องจ๋าให้ไป แต่ในวันใดวันหนึ่ง ในวันใดวันหนึ่งที่ชีวิตของเมียฝรั่งผู้นั้นๆตกระกำลำบากชีวิตหักเหจากที่เคยเป็นหงส์บินปีกกว้างทั่วท้องฟ้าอยากไปไสก็ไปอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้อยากส่งเงินกลับบ้านเท่าใดก็ได้เรื่องเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวทางเมืองไทยให้อยู่ดีกินดีอิ่มหนำสมบูรณ์เท่าที่พลังแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ของผู้คนผู้นั้นที่เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะในเมื่อใดเมื่อหนึ่งหงส์ตัวนั้นปีกหักขึ้นมา ค่ะ บ่สามารถ หากินได้บ่สามารถจุนเจือครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังได้ หงส์ตัวนี้ กระเสือกกระสนดิ้นรนด้วยความลำบากปากกัดตีนถีบในต่างแดน อวยสายกับบ่มีพี่น้องอวยผัวกับบ่มีพี่น้องจะไปยืมเขาก็ย่านเป็นขี้ปากเขาคันยืมเขาแล้วเราจะเอาไหนไปใช้เขาหลังนี้น่ะนะ ยืมเขาก็มีดอก เออใส่บ่ตรงกำหนด เขาก็เว้าก็ว่าให้เออเขาเจ้าก็นินทาว่าให้ให้เออเฮาก็บ่ happy เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมากมาย ถามว่า ในวันที่มาดามทั้งหลายนี่ เมียฝรั่งทั้งหลายนี่ ตกระกำลำบาก ครอบครัวทางเมืองไทย ช่วยอะไรบ้าง ครอบครัวทางเมืองไทยเคยส่งเงินมาให้มาดามหรือเมียฝรั่งขี้นกนี่ใส่บอหรือว่าแก้ปัญหาต่างๆบอ มีบอมือเจ้ามีบอเอามาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำในเด้อค่ะเด้อ มีบอ ค่ะ คลิปนี้มาแบ่งปันมุมมองความคิดเห็นซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายยายลินบ่ได้ด่าผู้ใดเด้อค่ะบ่ได้ว่าให้ผู้ใดผู้หนึ่ง แต่เฮาสิเอาความจริงออกมาเว้าเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังครอบครัวทางเมืองไทยเวลาเมียฝรั่งตกทุกข์ได้ยากอยู่เมืองนอกนี่ เพิ่นส่งเงินจากเมืองไทยมาซอยเหลือเมียฝรั่งบ่ในด้านใดก็แล้วแต่ ในกรณีหลายๆท่าน บ่มีพี่น้อง เว้นเสียแต่ว่าครอบครัวของเมียฝรั่งผู้นั้นสิบ่อึดบ่อยาก มีธุรกิจเฮ็ดอยู่เมืองไทยน้องสาวตกทุกข์ได้ยากอยู่เมืองนอกโอนไปเลยเป็นแสนแสนมีมีคือกันพี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีสำหรับครอบครัวที่เขามีอันจะกินมีธุรกิจอยู่เมืองไทยอ้ายน้องเพิ่นเห็นน้องนุ่งเขาลำบากอยู่เมืองนอกนี่เขาก็โอนมาซอยมีนะคะกรณีนี้มีแต่ว่าหลายๆท่านบ่มี บ่มีเพราะหยังบ่ติ สิให้เพิ่นเอาใส่โอนมาให้พี่น้องระหว่างเงินไทยสี่สิบสี่บาท แลกเงินปอนด์ได้หนึ่งบาท ครอบครัวเฮาก็ลำบาก ปากกัดตีนถีบถ้าครอบครัวเราจะมีเงินส่งมา support เราที่นี่ โธ่ บ่ธรรมดาเด้ขายหน้าเป็นธงพุ่นใด เอ้ยสิไปขายเอาสิเอาใส่ไปขายล่ะหน้า บ่มี ที่มองใดก็ขายกินเบิดแหละขายเล่นเบิดแหละผู้จังหนึ่งเอออีหลีเด้ ยายลินบ่ได้เว้าตัวได้ ผู้จังหนึ่ง ขายที่ขายทางไปเล่นไพ่โบกไพ่ให้โลนี้จากลูกเบิดก็มีย่ามลูก ตกทุกข์ได้ยากอยู่เมียงนอกหาหม่องสีซอยกับบ่ได้เพราะหยังครอบครัวทางเมืองไทยก็ไม่มี อ้ายเอ้ยควายตัวนั้นข่อยเคยซื้อให้เจ้าเอออันขายให้ข่อยซาข่อยบ่มีเงินใช้ ยายลินเสียว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมียฝรั่งสิบ่ขอนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเมียฝรั่งสิบ่ขอคนทางบ้านเลย เพราะหยังบ่ติ คันอ้ายขายควายแล้วอ้ายกูก็สิเบิดตีนเบิดมือ ทุกปานใด ทุกปานใด ในความรู้สึกของเมียฝรั่งส่วนใหญ่แล้วห่วงคนทางบ้านหลายกว่าเจ้าของพุ่นเด้พี่น้อง ถึงเจ้าของสิลำบากอยู่นี่ก็ยังพอดิ้นรนไปได้ไปเป็นอยู่อ่ะคำว่าดิ้นรนไปได้ไปเป็นนี่บ่สามารถจุนเจือผู้ใดได้อีกต่อไปแล้วนอกจากตัวเองคือยายลินนี่ ดิ้นรนปากกัดตีนถีบแต่บ่สามารถที่สิจุนเจือ ทางบ้านได้เต็มตีนเต็มมือคือสมัยตั้งแต่กี้แล้วอันนี้เราจะต้องยอมรับในสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นของเราด้วยส่วนทางครอบครัวเพิ่นบ่มีให้เฮาดอกสิให้เพิ่นเอาไสเป็นหมื่นเป็นแสนโอนมาให้เฮาพี่น้องจ๋าบ่มี ส่วนใหญ่แล้วบ่มีนะคะค่ะเพิ่นห่วงเพิ่นก็ได้แต่ห่วงลูกเอ้ยอยู่บ่ได้คืนมาบ้านเฮาสาอย่างหน่อยบ้านก็มีอยู่ข้าวก็มีกินโอ้ยแม่เอ้ยบ่คืนแล้วมาป่านนี้แล้วตายก็สิตายแม่มันอยู่เมืองนอกนี่ล่ะเอ้ยเออตายลงไปนี่บ่มีผู้ใดเอาไปถิ่มไปจี้กับมันเน่าเป็ดเป็ดอยู่นี่มันบ่เหม็นกะมันลูกไปติคนเอออย่าลิ้นสิไปส่งนี่เด้พี่น้องบ่ไปดอกแม่เออบ่คืน มาแล้วบ่หันหลังคืนกลับว่าจังไดก็สิตายมันอยู่นี่ล่ะสู้มันอยู่นี่ล่ะเออสู้มันจนตายคาหม่องพุ่นเออเมื่อใดยายลินใจขาดนั่นล่ะเมื่อนั่นล่ะเมื่อยายลินสิเศร้าสู้ ไปบ่ไหวก็ตายเท่านั้นล่ะพี่น้องค่ะค่ะเสียให้พี่ให้น้องเอาไสมาให้เฮา ค่ะ ปุ๋ยใส่ข้าวก็แม่นเมียฝรั่ง หยอดยาไก่เป็นหาก็แม่นเมียฝรั่งบัดยามเมียฝรั่งลำบาก เพิ่นก็บ่สามารถที่สิช่วยเฮาหรือโอนมาให้เฮาได้ ดังนั้นแล้ว พี่ๆเพื่อนๆทางเมืองไทยอาจสิเข้าใจว่าเมียฝรั่งส่งเงินกลับบ้านเป็นแสนๆนี่หลายหมื่นหลายแสนหรือว่า support ทางบ้านอยู่ตลอดมาหลายๆปีนี่ยามหมู่เจ้าตกทุกข์ได้ยากอยู่เมืองนอกพี่น้องหมู่เจ้าน่ะครอบครัวหมู่เจ้านี่โอนมาใส่ซอยแน่บ่โอนโอนมาแก้ปัญหาซอยบ่ในบางส่วนมีนะคะแต่ในหลายๆส่วนบ่มี เพราะว่าก็เท่าที่รู้ๆนะคะว่า ครอบครัวของเฮา ก็เป็นคน หาได้น้อยเป็นคนจนเอาเว้าซะหมองเมียนเนาะค่ะเนาะอ่าเว้าซะหมองเมียนเป็นคนจนหาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ยรับจ้างมื้อละสามร้อยสี่ร้อยพอได้ค่ากับข้าวได้ซื้อยาพารากินเออเมียฝรั่งอยู่ทั้งพี่มีเอาพอลุงเอ้ยสองพันสามพันเด้อเออ เป็นจ้างคนเกี่ยวข้าวเออหรือว่าซื้อกับข้าวค่าน้ำค่าไฟเด้อเออเมียฝรั่งบางคนก็เจียดให้สองพันสามพันก็เป็นเงินเป็นทองที่เป็นสิ่งดีๆแก้ไขให้ทางบ้านถ้าคาดหวังว่าสิให้ทางบ้านส่งมาให้บ่มีดอกพี่น้องจ๋าบ่มีส่วนตัวของยายลินเองก็บ่เคยออกปาก กับน้องกับนุงนะคะยายลินมีน้องชายผู้หนึ่งซึ่งอ่าเป็นน้องชายหล่าดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ตอนนี้ค่ะน้องชายยายลินกับปากกัดตีนถีบหาเลี้ยงครอบครัวเขาคือกันเลี้ยงทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงทั้งแม่ที่ป่วยอยู่ยายลินอยู่นี่ยายลินก็เฮ็ดได้แค่โอนเงินไป support น้องแต่บางเดือนบางครั้งก็ถามน้องโอเคบ่น้องช็อตบ่ตัวยายลินเองบ่ใครสิมีดอกพี่น้องแต่ว่าถ้ายามน้องเจ้าของขัดสนอีหลีไปบ่ไหวอีหลีเอาเอื้อยให้เด้อ ก็สิเป็นการที่ช่วยเหลือ สายเลือดเจ้าของโดยที่น้องก็บ่เคยรบกวนนะคะน้องชายยายลินบ่เคยรบกวนยายลินค่ะยายลินโชคดีอยู่ว่าญาติพี่น้อง อ่าบ่ค่อยมา รบกวนยายลินเรื่องเงินเรื่องทองดอกถึงแม้นว่าโทรหาติดต่อมายายลินก็สิบอกว่าเอ้ยเอ้ยน้องบ่มีดอกเออถึงน้องสิหาเงินเดือนได้เจ็ดหกหมื่นเจ็ดหมื่นน้องก็จ่ายแต่ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟก็เบิดแล้วน้องบ่เหลือเพียงพอที่สิให้ผู้ใดแม้กระทั่งสี่สาห้าพัน ตั้งแต่ลูกในไส้แท้ๆคันบ่เดือดร้อนอีหลีอีหลอยายลินก็สิบ่ให้ เพราะหยังบ่ตี้ตัวเองอยู่นี่ก็ลำบาก เออถ้าเราจะต้องช่วยเขาหมดทุกอย่างเฮาก็ตายทุกคนเกิดมาชีวิตเดียวมาคนเดียวก็ไปคนเดียวอันใดเฮาซอยได้ก็ซอยเอออันใดเฮาซอยบ่ได้ก็หยุดถ้าคุณจะหยุดช่วยเหลือครอบครัวบ้างคุณก็ไม่ใช่คนอกตัญญูเจ้าบ่แม่นลูกที่เนรคุณนะคะเราต้องตอบบุญคุณตัวเราเองด้วยที่หามาจนหัวงอกแล้วนี่หัวงอกแล้วเออได้เวลาดูแลเจ้าของ ครอบครัวดูแลมาเพียงพอแล้วแม่นเฮาสิบ่ให้บ้างก็บ่ผิดดอกพี่น้องจ๋าเงินในถุงเฮาสิมีหน่อยมีหลายก็บ่มีผู้ใดรู้เฮาสิซอยบ่ซอยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเฮาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่แล้วเมียฝรั่ง แทบจะบ่ขอให้ทางบ้าน ซอยเหลือนะคะ เพราะว่าเข้าใจสถานการณ์ครอบครัวทางบ้านได้ดีว่า บ่สามารถที่สิซอยเฮาได้เพราะเงินที่เฮาต้องการที่สิขับเคลื่อนชีวิตเจ้าของในต่างประเทศนี่คิดเป็นเงินไทยเป็นหมื่นๆนะคะหรือบางคนเป็นแสน ขึ้นอยู่กับว่าเขาเจ้าเดือดร้อนแนวใดนะคะยายลินก็มาตอบมาเว้าให้ฟังแยกแยะให้ฟังแล้วเด้อว่าเมียฝรั่งในต่างแดนหลายๆท่าน บ่ได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวเนื่องจากเหตุผลใดก็มาเว้ามาแบ่งมาปันกันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้อันมาแบ่งมาปันมาตอนหลายเติบขอบบุญขอบคุณที่รับชมรับฟังจนว่าจบเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องยังมีอย่างดีๆหลายอย่างรอทันอยู่คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ